สวัสดีค่ะพบกับ Channel KIZZA Channel นะคะ วันนี้นะคะ Channel เรา 880 Subscriber แล้วนะคะ ก็กิจกรรมปิดเมื่อ 950 sub นะคะ ก็อีก 70 sub เนาะก็ ที่เราแจกไปคือชิ้นนี้เราไม่เคยแกะออกมาเล่นเลยนะ นุ่มๆนะ ออกแข็งนิดนึงนะ แต่มันเป็นของแท้นะ แรด้วยนะ มีปลั๊กที่สายมันยืดได้นะ สายยืดได้แล้วก็จะมีเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ ชิ้นมันจิ๋วมากจิ๋วนี่นะคะเหรียญ10นะ ขนาดเท่ากับเหรียญ10นะ ใหญ่กว่านิดเดียว น่ารักจิ๋วจิ๋วจิ๋วก็ปิด 950 sub ก็รีบไปเล่นกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีคลิปใหม่ลงนะ อาจจะเป็นรีวิวสกูชี่ English Bread หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็รีบไปเล่นกิจกรรมนะคะ บ๊ายบาย